เย่จบแล้วเฉย
โอเคป่ะโอเค เป็นไงกันบ้างครับ ฟังเพลงสากลเหมือนเพลงลูกทุ่งป่ะ นะครับ อะไรนะครับ หมอลำเหรอ คุณหมอไม่ว่างกับลำไม่ได้
กัดลำ
อะไร
ไม่เล่นเหรอ
โอเค นะครับ มาซึ้งกันแล้วก็ซึ้งกันต่อสิครับเพลงนี้เนี่ย จะบอกว่ายังไงดีอะ เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักดี และก็ทุกคนที่นี่ร้องได้
ใช่
นะครับ ร้องเถอะ
ร้องเลยละกันเนาะ
ยังไม่ถึงช่วงซึ้ง <laughs> รอเลยนะมา เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้ข้างในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่พี่น้องกัน
เราจะใจเท่าไร ไม่เคยตั้งใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
อันไหนคิดอะไรกันอะ รู้แล้ว
วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะหวังอะไร วันข้างหน้าที่มาจะช้าจะนานเท่าไร คงเป็น อะไรได้มากกว่านั้น
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆและเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน ให้เรามีความมั่นใจ
ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน หากว่าเรามีความมั่นใจ
หากว่าเรามีความรักแท้ในใจ
พรุ่งนี้ไม่สาย ที่จะรักกัน ขอบคุณครับ
ถูกใจกันไหม
ถูกใจไหมครับ เอาอีก อ่ะ เอาอีกใช่ไหม ได้เอาอีกจัดมาเราจัดให้ครับ อ่ะ